นะครับมายิงช้างกันก่อน โหแรงจังเลย ขอทีนึงสิ แต่ตายแล้วโอ้ยัง โอ้ โหแรงมาก ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ดอยครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นตัว Violet ให้เพื่อนดูนะครับ ว่ามันเล่นยังไง แล้วก็ของอย่างไร <laughs> อันนี้คือเป็นเซตไอเทมที่ผมแต่งขึ้นมาเองครับ ไม่ได้ แบบอ้างอิงจากใครอะไรนะครับ โอเค อยู่ผมรับหน้าที่เล่นป่าให้ก็ได้ เพราะตัว Violet เนี่ยมันก็สามารถฟาร์มได้ครับ เพราะว่ามันก็ฟาร์มไวเหมือน Assassin ตัวอื่นเหมือนกันนะฮะ ไอเทมมันก็ออกคล้ายๆครับ เปลี่ยนกันนิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดออกของป่า ถ้าสมมติเราจะเปลี่ยนของก็กดซื้อล่วงหน้าครับ มันจะทำให้เราเหมือนว่าซื้อชิ้นต่อไปก่อนเลยนะฮะ ทีนี้แล้วเอาไว้สำหรับตอนที่เราแบบต้องการจะปรับของแบบด่วนๆนะครับ แบบว่า เรียกว่าไง แต่ว่าเจอตัวเวทเยอะๆอย่างเงี้ย ต้องแต่งของใหม่ออกของกันเวทเนี่ยก็กดซื้อล่วงหน้าครับ มันจะช่วยให้เราออกของได้ไวขึ้นนะฮะ จริงรอเลยกันฮะ ยิง <laughs> ทำไมกดพนิทิตัว ต้นเกมท่าระเบิดที่เบามากนะ damage แบบเห็นชัดเจนมากๆแล้วเบา แต่ก็กดไปครับ ไม่มีอะไรกดอยู่แล้ว
Afraid of the dark?
ครับ
Are you scared?
เรื่อยๆฮะ ของป่านี่เป็นไอเทมที่ดีมากๆเลยครับ สำหรับตัวพวก carry พวกนี้นี่ รีบออกให้ได้ชิ้นแรกนะครับ Soul Reaver เนี่ย ถ้าสมมติจะลากมันออกมา พยายามลากให้มันอยู่ในโซนเขตเขียวๆนี้ครับ แล้วเลือดมันจะไม่ลดนะฮะ เอ้ย เลือดมันจะไม่เพิ่ม พูดผิด สมมติแบทแมนจะสีครับ
Are you afraid of the dark? Are you scared?
เพื่อนโดนไฟบัตไปแล้วครับ
You know, I am you.
รถแมนอยู่ข้างหลังเรานะ โห โอ้โห ตายพอดีเป๊ะๆเลยฮะ โอ้โห แมลงก็ทำ damage เป๊ะๆนะเราไม่รอดนะช็อตเมื่อกี้ แรงมากช็อตเมื่อกี้ โอเคไม่เป็นไรเอามาใหม่
I'm coming closer.
เราไปไม่ทันแน่นอนนะ
I will get
ความจริงไม่ต้องฝืนก็ได้นะเพราะสมมติเกมตามอย่างนี้ฟาร์มก่อนเดี๋ยวครับ ถ้าสมมติไปเอาอย่างนี้แล้วมีโอกาสจะโดนฆ่าเองนะครับแล้วมันจะ เป็นเรื่องใหญ่นะ ครับสวยงาม
Are you afraid of the dark? Are you scared?
ครับ
I am you.
ได้โซลิเวอร์มาแล้วฮะ ก็คือรองเท้าก่อนครับ นะครับ แม่มาโอ้โห โอ้สวยงาม นะครับ ไม่มีคนอยู่เนาะ โซลิเวอร์นี่มันดีมากนะทั้งมีทั้งดูดเลือดแล้วก็ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ รีบขึ้นชิ้นแรกเลยก็ถือว่าโอเคนะ นะครับนะครับโห นะครับตอนนี้รู้สึกเริ่มเกิดฮะ ใจเย็นนะครับเวลาโดนนำต้นเกมอย่าเพิ่งรีบ กระโตกกระตากอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆใจนิ่งๆ ยิ่งถ้าเราเล่นป่านี่ถ้าเราเป็นแบบคนใจร้อนนี่เล่นยิ่งทำให้ทีมเสียเปรียบมากขึ้นนะเพราะเราเป็นป่าต้องเดินเกมให้เพื่อนด้วยนะครับ เป็นคนแบบสั่งเพื่อนว่าไม่เชิงสั่งอะแบบคนให้สัญญาณเพื่อนว่าเอามังกรนะ ดันป้อมนี้นะอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหโอเค นะครับเขายิงผิดพลาดนะ นะครับ ครับ อือหือ เกือบล่วง นะครับเรารีบขึ้นขี่โอ้โหแย่แล้วโอ้โห แบทแมนนี่ ตาย นะไม่น่าอยู่นานถ้าลืมไปว่าแบทแมนมันเข้าถึงตัวเราง่ายนะ ก็อย่างเมื่อกี้ที่เห็นเวลาเล่นนะผมจะพยายามกลิ้งออกห่างจากตัวที่แบบ เขาเล็งหาเรานะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับตัวที่เรื่องไงอยู่ในระยะยิงกับ ตัวที่เราจะยิงนะครับแบบเมื่อกี้สมมติเรากลิ้งออกห่างจากเฟนิกซ์แต่ให้อยู่ห่าง อยู่ใกล้กับไอตัวซานิสไว้นะครับอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าจะได้ให้ยิงถึงซานิสแต่ไม่โดนเฟนิกซ์ยิงอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือการหาที่ยิงนะครับ ถ้าคนยืนเป็นยืนกิ้งถูกที่ถูกทางตัวนี้จะเล่นง่ายมากเลยนะ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับสำหรับการ แค่หาตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย สไปเดอร์แมนจะเกิดนะ ขอเก็บ buff ไอ้ buff ฟ้ากันนะไอ้ buff แดงกันนะ ค่อยไปช่วยเพื่อนนะ โอ้โหโดนแมนทีดตายนะช็อตนี้ แบทแมน8ตัว งานใหญ่เลยช็อตนี้ แต่ต้องสงสัยต้องแบกแล้วครับเนี่ยยิ่งแบทแมนเป็นตัวที่ wind walk เข้านี่ตัวเรายิ่งโดนฆ่าง่ายครับจำเป็นต้องมีแทงคอยปกป้องนะ จนกว่า คือต่อให้เรามีของแบทแมนมันก็ถึงตัวเราไม่ยากนะเพราะมัน wind walk มานะครับเราต้องหามุมยืนดีๆเองนะ โอ้โห นะครับ โอ้โห ที่หลอกยิงครับยิงยิง ไป มันยิงไกลมากเลยสำหรับ Violet patch นี้นะ รู้สึกเท่าที่รู้สึกนะครับ ยิงไกลๆนะ โอ้โห ไม่ได้ฮะ รู้สึกเหมือนจะมีตัวแบทแมนมาแน่ๆนะฮะถ้าเรายังไม่กลับบ้านอะไรอย่างงี้ มีจ่าเอกกันกลางป่าแน่นอนนะแบทแมน นะครับมายิงช้างกันดีกว่า โอ้โหแรงจังเลย ขอทีหนึ่งสิ สกุลแบทแมนแบทแมนอยู่ไหนไม่อยู่ตรงนี้ ถอยเรือครับถอยวาร์ป อ๋ออยู่ตรงโน้นนะ ได้ออกมีอาร์มนะฮะตอนนี้กิ้งยิงก็น่าจะแรงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ จะขึ้นดาบสายฟ้าต่อนะครับอันนี้เป็นบิลที่ผมออกมาเองนะ โอ้โห สัตว์เมื่อกี้เราไม่รอดนะโดน แบทแมนปาดาวกระจายไว้นี่ ตัวแตกเลยนะครับ ตอนนี้สงสัยต้องรีบขึ้นเคียวมาก่อนมั้งครับเนี่ยเพื่อให้มันอยู่รอดได้ เพราะเมื่อกี้นี้โดนจังหวะแบทแมนเข้ามานี่เลือดจะหมดทุกรอบเลยนะครับ หรือมันก็ต้องขึ้น อะไรสักอย่างทำให้เรารอดแล้วครับตอนนี้ ตายง่ายมาก มากับวูคองครับ โดนแย่งบัฟอีก อลิ เยอะขนาดนี้อลิจะรอดมั้ยไหม ตอนนี้ปัญหาหลักแล้วฮะเพื่อนตายอะ โอ้ ได้แค่นี้ครับ รู้สึกว่าตอนนี้เราน่าจะออกอ่ะเรียกว่าไง ยิงคีได้แค่นี้แหละครับแล้วเดี๋ยวไปขึ้นเป็นตัวเคียวหรือไม่ก็มูรามาสะต้องขึ้นมูรามาสะแหละคิดว่างั้นยิงแทงไม่เข้านะครับแทงเขาเริ่มหนานะ รีบขึ้นมูรามาสะให้ได้ก็น่าจะ อาจจะพอทำอะไรได้บ้างนะ นะครับ คงไปแยกดันให้นะ นี่หลักๆเลยโดนแบ็กแมนฆ่านะ ถ้าโดนแบ็กแมนฆ่าเมื่อไหร่ก็แทบจะจบได้ต้องยืนให้หลังจริงๆนะ แบ็กแมนกดอันตินะฮะ โห หยาบแล้ว ไปไหนดีเนี่ยตอนนี้ต้องหาวิธีทำประโยชน์ให้ตัวเองนะฮะ โอ้โห โอ้โห ไม่น่ารอดช็อตนี้ ยากมากเลยตอนนี้ ด้วยความที่เขาเป็นแท้งกันเยอะนะเรา จะเป็นต้องออกจอกเกราะให้ได้นะ มูลค่ามาสา1,200นะครับ สดนะ ไม่ได้มาดูภาษาครับถอยกันเดี๋ยว นะครับมายิง สวยงามครับ เมื่อกี้ถือว่าดีเขาพลาดนะโดดมันในป้อมเราเนี่ย ตอนนี้เราต้องระวังแบทแมนดีๆนะนอกนั้นเราโอเคนะ ขอแค่อย่าโดนแบทแมนฆ่าก็พอนะ ต้องกิ้งหลบดีๆนะจังหวะที่แบบเห็นแว่นขึ้นมาเนี่ย ต้องมีสมา คือเป็น carry ก็ต้องแบบเรียกว่าไงก็ต้องแบบ แบกครับ คือ late game ก็ต้องหน้าที่เราแบกอีกแล้ว ครับนะ แบทแมนมา โอ้โห โอ้โหสวยงามครับ สวยครับสวย เอา มีแค่นี้เหรอ ช้างจะลองกับแคทลี่ไหม โหยิงก็ตั้งนานกว่าจะได้ อะไรอย่างงี้ นะ damage สุดตัว ยิงกันให้ล้มหายตายจากกันไปข้างเลยก็ได้ เรียกสายยิงลมอะยิงกับ แรงมากอะ มีคีย์แค่ชิ้นเดียวนะครับแต่ว่า damage ออกมาจาก item เยอะนะครับ เพราะว่าที่ออกมาตอนนี้ damage ที่900นะ คือแรงมากตอนนี้ โอเคครับตอนนี้ damage 1,200นะ ถือโอเคนะ อาจจะต้องไม่ต้องใช้นี่แล้วเรียกว่า ไม่ต้องใช้ของป่าก็ได้นะครับแรงกว่าของป่าหลายเท่านะตอนนี้ ของป่าขายเท่าไหร่900นะ900ซิกสติงเท่าไหร่ ได้ครับโอเคขายแล้วเอาสลิปสติงมาใช้แล้ว ตอนนี้บอกเลยยิงนัดเดียวมีล่วงนะ ลอง damage นะโอ้โห ตายแล้วโอ้ยัง โอ้ โหแรงมาก โอ้อย่างนี้ตอนนี้แบกได้แบกได้ โอ้โห โอ้โคตรโคตรเอา เมื่อกี้นัดเดียวแบทแมนกลับบ้านเลย <laughs> เราสามารถส่งแบทแมนกลับบ้านได้ด้วยการยิงนัดหนึ่งนะฮะ โอ้โห ฟูมากตอนนี้ buff คองนี่เป็นอะไรที่แรงมากนะสำหรับ carry late game เนี่ย บอกเลยตอนนี้ถ้าเราไม่โดนเปิดยังไงก็คงโอเคแล้วครับ นะจบได้แล้วครับเนี่ย แบทแมนไม่มาแล้ว โอเคครับ โอ้โห ตอนนี้บอกเลยว่า The Back แบกกันแบบหลังแทบหักนะโดนแบทแมนกระโดดถีบหน้าบ่อยมาก โอเคครับ อันนี้คือไอเทมแบบว่า full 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 นะครับแบบว่าออกของครบทุกชิ้นนะครับ หมายถึงว่าขายรองเท้าขายของป่าก็เป็นไอเทมอย่างนี้นะครับ ที่ท้ายเกมนะฮะ ก็จะอย่างเมื่อกี้ที่เห็นตอนมีรับคองนะยิงนัดเดียวแบทแมนกลับบ้านเลยนะครับ ยิงนัดที่สองยิงอีกนัดกิ้งยิงทีหนึ่งนี่เฟนิกซ์ก็กลับบ้านเหมือนกันนะไปด้วยกันฮะ ติดมูลาไอ้ติดเคียวกันไปครับ <laughs> ก็ถ้าเกิดอันนี้คือเซตไอเทมของ Violet ที่ไม่เข้าป่านะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ผมเดี๋ยวผมเซตของอันเข้าป่าให้อีกครั้งนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวสลับให้นะครับ อันนี้คือของแบบเข้าเลนนะครับ จะออกอย่างนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องออก Slick Sting อันสุดท้าย เพราะว่า ช่วงต้นเกมเราใช้แค่ Keep of Sanctity ก็พอทำ damage ได้แล้วนะครับ ส่วนไอ Omni Arm เนี่ยมันจะทำผลต่อเมื่อเราเริ่มกลิ้งและยิงใช่ไหมครับ มันก็จะติดบ่อยนะครับพอเรากลิ้งบ่อย ไอตัว Blitz Blade เนี่ยเราก็ยิงบ่อยเหมือนกันครับ มันก็ติดพร้อมกับ Omni Arm นี่แหละครับ มันก็เบิ้ลๆไปนะครับ แล้วมันทั้งสองชิ้นเนี้ยมันมีทั้งดูดเลือด แล้วก็ ความเร็วการโจมตีครับพูดง่ายๆมันก็ เหมาะสำหรับการเล่นแบบยื้อๆนะครับ วิ่งไวๆอะไรอย่างเงี้ยครับสองชิ้นนี้จะ work มากนะครับทำไมต้องออกมูรามาสะไม่ออกเจาะเกราะอย่างอื่น คือพวกตำแหน่ง carry เนี่ยมันจะไปต้องยิงทุกทุกตัวนะครับหมายถึงทั้ง tank carry อะไรก็ว่าไปคือยิงทุกอย่างที่ผ่านที่ขวางหน้า เพราะงั้นมันจำเป็นต้องยิงแท้งให้เข้านะครับ ถ้ายิงแท้งไม่เข้ามันจะไม่ค่อยน่ากลัวนะฮะ เพราะงั้นมูรามาสะเลยจำเป็นนะครับสำหรับการเล่น carry นะครับหลาย ๆ ตัว ยกเว้นแวนแล้วกันแวนมันตีเป็นเวทนะครับ ส่วน Slick Sting ค่อยมาชิ้นสุดท้ายนะครับ อันนี้คือในสายยืนเลนนะครับ ถ้าจะเล่นนะครับ ส่วนท้ายเกมอยากขายรองเท้าเป็นอะไรก็แล้วแต่สถานการณ์เลยครับ ตามสบายนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า เล่นป่าผมออกให้แนะนำออกเป็นเซตนี้นะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ สับเปลี่ยน Omni Arm กับBlitz Blade ได้ตามความชอบนะครับ แล้วแต่คนชอบแต่ผมชอบ Omni Arm มากกว่านะครับ ส่วนเรื่อง rune เนี่ยของViolet เนี่ยผมจะให้ช่องแรกเป็น Awake 10ก้อนเลยนะครับ ตรงกลางต้องให้เป็นสปิริตนะครับ เพราะเน้นตีเร็ววิ่งไวเพื่อทำหาจังหวะยิงนะครับ วิ่งไวนี่สำคัญมากๆเลยนะสำหรับพวก carry ทุกทุกตัวในเกมเลยนะครับ แนะนำให้เป็น rune Spirit หรือไม่ก็ Assassinate นะครับ แต่ส่วนตัวแนะนำสปิริตนะครับ เพราะว่ามันมีตีเร็วด้วยนะครับ ด้านขวาผมแนะนำเป็น Purity นะครับ เนื่องจากมันไม่ต้องรีบใช้เจาะเกราะนะครับ ในต้นเกมมันไม่ได้เอามาเจาะ มันไม่เอามายิงตัวบางๆครับ เอามายิงแท้งพอจะยิงแท้งเนี่ย ก็ใช้แค่มูรามาสะมันก็เจาะเข้านะครับ เลยไม่ได้ใช้ rune เจาะเกราะนะครับ ใช้เป็น rune ลด cooldown แทนนะ10ก้อนครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลย ส่วนจะเป็นฮีโร่ตัวไหนที่ผมจะนำเซตไอเทมมาแนะนำใน patch ใหม่นี้ก็ ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปนั่งวิเคราะห์ว่าตัวไหนมันเหมาะกับไอเทมยังไงบ้างครับ แล้วค่อยนำเอามานำเสนอให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้แหละครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ